ผมจะใช้ในรายการ The Voice นะครับ แล้วก็บทเพลงต่อไปนะครับ ที่จะนำมาร้องนะครับ เป็นเพลงที่หลายๆท่านคงเคยได้ยินนะครับ ถ้าชอบก็สามารถตบมือได้นะครับ พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบปริบ น้องอายุสามสิบสามสิบทำไมยังสวย ยังเต่งยังตึงตึงตังน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอมวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยตาป่วยยังมองตาแป๋ว โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้วสามสิบยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนหน้า จี โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอนสามสิบ โอ้ยแม่แก้มสองหยิบสามสิบดูสิ ยังสวย วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากนะครับที่ให้ผมได้มาเป็นส่วนหนึ่งในงานวันนี้นะครับขอบคุณมากๆครับ โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้วสามสิบยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนหน้าจี โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอนสามสิบผมครับ โอ้ยแม่แก้มสองหยิบสามสิบดูสิ ยังสวย ขอบคุณครับ วันนี้รู้สึกดีใจมากนะครับแต่เพลงต่อไปนะครับเป็นเพลงสุดท้ายแล้วนะครับที่ จะนำมาร้องให้ทุกท่าน